ไปดูแนวคิดเจ๋งๆของสาวเมืองปราจีนบุรีนะคะที่เขาได้เตรียมความพร้อมก่อนเทศกาลลอยกระทงที่กำลังจะมาถึงนี้ด้วยการหันมาประดิษฐ์กระทงรักปลาใช่ค่ะกระทงรักปลาจริงๆคือปกติเนี่ยเคยได้ยินแต่กระทงรักโลกว่าแต่ทำไมต้องเรียกกระทงรักปลาด้วยตามไปหาคำตอบกันค่ะ มาแล้วโอ้โหสีสันสดใสสะดุดตากันแบบนี้เลยนะนี่คือ กระทงรักปลาค่ะเพราะว่าทำมาจากข้าวโพดซึ่งเป็นอาหารปลานั่นเองค่ะก็นำมาเรียงร้อยจนกลายเป็นรูปแบบต่างๆนะคะนี่เป็นฝีมือการประดิษฐ์ของนางสาวฉันทนารื่นลาค่ะสาววัย 31 ปีท่านนี้นะคะเป็นชาวบ้านโคกป่าแพงตำบลกบินอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีโดยเมื่อนำไปลอยแล้วนะคะคุณฉันทนาบอกว่ากระทงที่เขาประดิษฐ์นี้นะคะไม่สร้างมลพิษค่ะเพราะว่าจะกลายมาเป็นอาหารปลาในที่สุดค่ะ นางสาวฉันทนาเล่าให้ฟังนะคะว่ากว่าจะได้มาเป็นกระทงอาหารปลานี่นะก็ต้องผ่านการลองผิดลองถูกลองทำมาตั้งหลากหลายวิธีกระทั่งปีที่แล้วเมื่อปี 2564 ก็ได้ทดลองนำข้าวโพดอาหารปลามาทำเป็นกระทงขายปรากฏว่าลูกค้าชื่นชอบมากๆคุณผู้ชมค่ะซึ่งอุปกรณ์ในการทำกระทงอาหารปลาเนี่ยหาง่ายไม่ยุ่งยากอย่างที่คิดนะคะก็คือใช้ข้าวโพดอาหารปลาหลากหลายสีสันอย่างที่เห็นอยู่นี้ซื้อมาถุงใหญ่ๆเลยนะคะ4 กิโลกรัมราคา300 บาทแบบเหมาๆมาเลยนะคะแล้วก็มีขันตักน้ำพลาสติกด้วยค่ะ เรามาดูวิธีการทำนะคะเขาก็จะนำข้าวโพดอาหารปลาค่ะมาจัดเรียงในขันตามรูปแบบที่ตัวเองอยากได้โดยไม่ใช้กาวนะเมื่อวางเรียงได้ตามแบบแล้วอะค่ะก็เพิ่มลูกเล่น เป็นรูปการ์ตูนนะคะมีหลากหลายรูปแบบเลยนะคะเช่นกระทงครูเพ็ญศรีก็มีกระทงเอลซ่า กระทงโกโกวาแล้วก็มีกระทงเจ้าหญิงค่ะเป็นรูปสัตว์ก็มีเหมือนกันคุณผู้ชมมีจระเข้มีปลาหมึกมีช้างมีกระต่ายรวมๆแล้วคุณผู้ชมโอ้โหมีให้เลือกมากกว่า10แบบด้วยกันค่ะ ส่วนราคานะคะ ถ้าเป็นราคาขายส่งค่ะเขาขายใบละ30 บาทขายปลีกใบละ60 บาทนะคะส่วนกระทงเจ้าหญิงเนี่ยเขาขาย5ใบ100 บาทขณะนี้ก็เริ่มมีลูกค้าทยอยสั่งซื้อเข้ามาแล้วนะคะวันละ50ถึง150 ใบกันเลยทีเดียว เรามาดูข้อดีของกระทงรักปลากันสักหน่อยคุณผู้ชม เมื่อถูกน้ำแล้วอะค่ะมันก็จะค่อยๆละลายไปกับสายน้ำภายใน 20 วินาทีเท่านั้นเหมาะสำหรับใช้ในการลอยกระทงนะนี่ในสระน้ำที่มีปลาเพราะว่าจะได้เป็นอาหารปลาหลังจากลอยกระทงไปแล้ว เห็นแบบนี้แล้วใครสนใจนะคะต้องการที่จะซื้อกระทงรักปลานะคะที่เขาเรียกกันนะเอาไปขายต่อก็ได้นะคะหรือว่าซื้อไปลอยกระทงนะปีนี้เนี่ยก็ตรงกับวันอังคารที่ 8 พฤศจิกายนนะคะก็ติดต่อไปได้เลยนะคะนี่เป็นเบอร์โทรศัพท์โดยตรงของคุณฉันทนานะคะซึ่งเป็นเจ้าของผลงานทั้งหมดนี้ผ่านทางหน้าจอทีมงานของเราขึ้นช่องทางให้บนหน้าจอแล้วคุณผู้ชมสามารถหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายภาพเอาไว้ได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ